สวัสดีครับวันนี้ฮะจะมาแกล้งแจ็คแปปโฮนะครับเพราะว่าแฟนนะเขาชอบสีม่วงแต่แจ็คก็ชอบสีชมพูแต่รถมันออกชมพูนะฮะแต่ไปดูกันนะว่ามันจะออกม่วงด้วยเดี๋ยวดูกันนะว่ามันจะชอบไหมไปติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้องครับแจ๊
โอ้สีอะไรแล้วเนี่ย
เอา
เนี่ย
หนูชอบชมพูไม่ใช่เหรอ
นี่มันชมพูตรงไหนเนี่ยพี่ตาบอดสีกันเนี่ย
เอาหนูชอบสีอะไร
สีม่วง
อ้าวชิบหายเลยไงก็ชมพูไง
โอ้โหชมพูบ้าบออะไรวะเนี่ยเอาแก้ว
ชมพู สวัสดีครับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้ฮะรถแจ็คแปปโฮมาแล้วครับนี่ฮะเขามา request นะฮะตัวแฟนเขานะครับลง reel ไปแล้วหูคนดูเกือบนี่ เกือบ700,000 คนนะฮะวันเดียวคนไลค์20,000ใครทายถูกแจกน้ำหอมนะฮะแล้วออกมานะครับแฟนอยากได้สีชมพูไอ้แจ็คอยากได้สีม่วง หน้าตาสีมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับผู้ชม นี่ฮะมาดูกันเลยดีกว่านะฮะเป็นชมพูม่วงเลยครับผู้ชม <laughs> ตัวนี้เป็นสีพิเศษเงาวิ้งเลยนะ สังเกตไหมฮะมันจะออกชมพูแล้วออกผสมม่วงด้วยนะฮะ แล้วดูหน้ารถนะครับตัวนี้เป็น 5.0 นะฮะต้องบอกงี้ หลักการเนี่ยก็คือตัวรถเนี่ย มันจะเป็นตัว 5.0 mustang ตัว E แบบโอ้โหตัวแพงเลยนะแล้วก็มาหันข้างครับ นี่แต่งไปเยอะนะล้อ fitting ของแจ็คแปปโฮนะฮะแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรอะ รถอะเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนสีทุกปีนะสีเดิมเขาเป็นสีนี้ฮะนี่ สีออกสีนี้ฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีนี้ล่าสุด ทะเลาะกับเมียทุกครั้งเวลาเปลี่ยนสีทุกปีนะฮะแล้วก็ทีนี้เขาก็อยากจะบอกว่าทะเลาะกันแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าตัวแฟนอยากได้สีชมพูตัวผัวอยากได้สีม่วงแล้วออกเป็นชมพูม่วงมันจะโอเคไหมเดี๋ยวเราจะขับไปถึงบ้านแจ็คแปปโฮนะแล้วมันจะทะเลาะกันไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าสำหรับรถคันนี้นะเจ้า mustang คันนี้จะสวยขนาดไหนไปรีวิวกันหน่อย
ขอไม่ใส่เพลงนะครับขอเป็น ใช้รีวิวคำพูดแทนนะครับเพราะว่าเวลาใส่เพลงทีไรชอบโดนตลอดนะครับย้อนหลังโดนตลอดอันนี้ก็เตรียมไปส่งให้กับน้องแจ็คแปปโฮนะครับ มันจะออกเป็นชมพูนะฮะแล้วก็ออกม่วงแต่ว่าสรุป แฟนจะชอบไหมหรือแจ็คจะชอบไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน Let's go
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นดารานะมึงอะไม่เคยมาร้านกูเลยมายังไง นี่ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะเนี่ย
สีอะไร
ชอบสีม่วง
สีม่วงอะไรแจ็คอะ
สีม่วง
สีม่วง แจ็คไปไหนแจ็คเอ้ย ชอบป่ะชอบป่ะ
แต่มันไม่กล้าด่าหนู
ฮะใช่
มันไม่กล้าด่า
เออถูกต้องครับแจ็ค
สวัสดีครับ โอ้สีอะไรแล้วเนี่ย
เอา
เนี่ย
หนูชอบชมพูไม่ใช่เหรอ
นี่มันชมพูตรงไหนเนี่ยพี่ตาบอดสีกันเนี่ย
อ่ะหนูชอบสีอะไร
สีม่วง
อ้าวชิบหายแล้วไงก็ชมพูไง
โอ้โหชมพูบ้าบออะไรวะเนี่ยเอาแก้วโอ้โห
ชมพู สีชมพู อันนี้สีอะไร
สีม่วง
อ้าวนี่ชมพู มองสีชมพู นี่มองไง
แต่
ตาบอดสีไหมเนี่ยโอ้โหแป๊บนึงรอตรงนี้ก่อนรอเลยรอเลย
สีม่วง
อะไรอ่ะพี่บอย
หนูบอกให้พี่บอยทำเพราะว่ามันไม่กล้าด่าหรอกมันไม่กล้าด่าหนูไง
เอาดิเหรอ เนี่ยมึงเป็นอย่างงี้อีกแล้วไอ้เหี้ยกู
แต่กับพี่บอยมันรู้
ไปไหนเนี่ย ฮะ
นี่ชมพูสีนี้ไหนเหมือนชมพูตรงไหน ไหน
นี่
นี่สีชมพูของจริง
อ่ะ หนูซูมไปเนี่ยอ่ะซูมไปซูมไปสีชมพูอ่ะแล้วดูรถ
เนี่ย
ชมพู
มันชมพูตรงไหนเนี่ยนี่มันม่วง
นี่มันออกแดง
โอ้ม่วงชัดๆเลยเนี่ย
นี่มันแดง
แดงอะไรโอ้โหแดงมันนี้แดงมันนี้ตาบอดสีเนี่ย
เอาไงพี่บอย
สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
อ่ะถ้าเมียชมสวยจบ
เออถ้าเมียชมสวย
ใช่ชอบ
ถ้าเมียชมสวยจบ
ก็คือจบ
อย่าเพิ่ง
ยังไม่จบ
ตลอดเลยเนี่ย
อ้าวเห็นป่ะนี่ก็ชมพู
อ้าวเหมือนกัน
ชมพูเลย
เหมือนกัน
ชมพู
เหมือนอะไรวะ
เอาตกลงหนูชอบไหมเนี่ยสีเนี้ย
ผมชอบสีชมพูผมจะหวานหวาน
ชอบไหม ชอบไหม
แล้วหนูชอบสีอะไร
บ้างไง
สีม่วง
อ่ะ
อ่าโอเค
แล้วหนูชอบสีอะไร
ม่วง
แล้วหนูชอบสีอะไร
ม่วง
อ้าวถ้าเมียชอบจบ
เออใช่
ชอบไหมหรือให้หนูถาม
เออหนูชอบไหมอ่ะมึงชอบอ่ะถาม
ชอบสีม่วงไหม
จ่ายตังค์อย่างเดียวพอ
เอา
เอออ่ะ
โอเคกูชอบก็ได้ สรุปมึงชอบม่วงกูชอบชมพู
เออ
มึงชอบ
ม่วง
ม่วงกูต้องชอบม่วงกับมึง
เออ
ใช่
เอาตกลงมึงชอบเอางี้หนูชอบสีอะไร
สีม่วงอ่ะสีม่วง
ชมพู อ่ะโอเคหนูชอบสีอะไร
โอเคเออ
อ่ะเห็นปะ
อ่าโอเค
เมียชอบจบ โอเคนะ อ่ะมาส่งแล้วเดี๋ยวกูจะรีบกลับแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรละ จ่ายตังค์โอนมาด้วย
ตัว <laughs>
จบแค่นั้นแหละ
โอ้ครึ่งเดียวพอแล้วถ้าอย่างนี้
เอา
เดี๋ยว
เอาไงอ่ะ
มึงเดี๋ยวเหี้ยอะไรกัน กูมาส่งเดี๋ยวนี้เป็นดาราด้วยนะ เป็นดาราไม่ยอมมาร้าน
ใช่ เออ
ตั้งแต่ดังนี่
เออ
ต้องราชเกย ราชเกยอย่างเดียวเลย ร้านราชเกย
ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนร้านอื่นต่อ
อ้าว
หยอกครับหยอกครับ
<laughs> โอเค
ยังไงผมก็เปลี่ยนร้านพี่บอยเพราะว่าเขาแลบสติ๊กเกอร์คุณภาพนะครับ
โอเคโอเคนะ
ต่อให้จะเป็นสีอะไรเราก็ชอบอยู่ดีเพราะว่าเมียเราชอบ
อืม
เอาจริงมันออกชมพูม่วงนะ
แต่ไม่เอานะแบบว่าจะไม่
มันออกชมพูนะ
แต่ว่าแบบว่าไม่เอาแบบรถสีลุ้งเจ็ดสีอะไรเหมือนแต่ก่อนเขาไม่เอานะ
อีเหนื่อยทำนะ
เฮ้ยแต่รถเรานำเทรนนะเพราะไอ้พอสมาทำตามอ่ะ
ยัง เหรอ
ใช่
ยังดีนะที่ออกมาสีเดียวเนี่ย
ใช่
แล้วเอาเครื่องผมไปเปลี่ยนไปสับอะไรเปล่าอารมณ์อะไรเห็นเขาบอกมีเอาไปสับอะไรอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ
ติดติ๊กเกอร์นั้นอันนั้นเขาเรียกว่าไม่อันนั้นเขาเรียกทำเครื่องยนต์
ไม่มีใช่ไหม
เออเออเออ
มันคนละร้านอะไรเหี้ยกูไม่มีเวลาขนาดนั้นแล้ว
เอาเหรอ ผมแซวเล่นแซวเล่น
<laughs> โอเค
โอเคไงฝากติดตามแจ็คแปปโฮด้วยนะฮะติดตามแจ็คแปปโฮ
ไป
คือช่องพี่อ่ะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาดังแล้ว
ร้านเดียวในใจครับพี่บอยสติ๊กเกอร์เท่านั้น
ก็เจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบาย ตกลงถูกใจนะ
ถูกใจดิเมียถูกใจเราไม่ถูกใจได้ไง
ถูกใจนะ
จบเรียบร้อยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนแค่100ไลค์เนี่ยผมก็ดีใจเลยครับสำหรับรถแจ็คแปปโฮนะครับเราก็สรุปกันมาครับว่าใครเห็นเป็นสีอะไรกันบ้างชมพูหรือม่วง คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะครับ สวัสดีครับ